BYD SEAL คันนี้นะครับ ลูกค้าติดเป็นฟิล์ม 3m crystalline ซึ่งเป็นตัวที่ท็อปและดีที่สุดของฟิล์ม สาม เอ็ม ตัวนี้นะครับ จุดเด่นของเขาจริง ๆ คือใสกันความร้อนดี เขาจะไม่ได้มีตัวที่เข้มมากนะครับ เข้มที่สุดของเขาก็แค่แสงส่องผ่านได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ถ้านับแบบไทยนะครับ อันนี้จะสังเกตได้ว่ากระจกของเขาเนี่ยมันจะเป็นตัวของสีใสปกติไม่ออกเขียวเหมือนเบนซ์เนาะแปลว่านะครับเราติดเท่าไหนได้เท่านั้นเลย แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากๆ เรารู้ว่าทุกคนรักรถ เราก็รักรถลูกค้าเหมือนรถเราเนี่ยแหละ เราเลยติดพวกกันรอยไว้ให้เสร็จเรียบร้อย งานติดตั้งเวลาเราติดออกมาแล้วนะครับ มันก็เลยจะจะเหมือนตัวของก่อนติดตั้งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเน้นใสเนาะรอบคัน แล้วก็ใช้โพลิเมอร์ถึง สองร้อย ชั้นนะครับ เวลาเราติดออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดูตอนติดเสร็จดีกว่า ว่าเป็นยังไงเนาะ เสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 3m crystalline สี่สิบเปอร์เซ็นต์รอบคัน เราลองมาดูกันทีละบานเนาะ ตัวนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าแม้จะอยู่ในอาคารก็ให้ความเป็นส่วนตัวได้เล็กน้อยนะ แต่ว่าลูกค้าอยากได้ใสสบายตา ตัวนี้เลยจบแน่นอนครับ มันเป็นตัวที่รับประกันได้เลยว่ากันความร้อนดีแล้วก็ดูแลเรื่องผิวได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ ส่วนเรื่องซันรูฟหลาย ๆ คนถามว่าไอ้ตัวนี้มันเหมือนมีตัวเขาเรียกว่ากันตัวเนี่ยมันจะเป็นสีออกฟ้าๆหน่อยๆเนาะพวกกันพวกแสง ไอ อาร์ เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าภายในเวลาเราติดออกมาแล้วนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณนี้นะ ถามว่ามืดไหมในมุมมองผมผมมองว่า ถ้ามันอยู่ข้างนอกอ่ะจะสว่างมากๆ แล้วก็สบายตามากๆครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในอาคารก็อาจจะนิดนึงเนาะก็เหมือนฟิล์มซันรูฟปกติเนาะส่วนส่วนตัวเนี้ยเราพูดกันตามตรงว่าเอ่อถ้าเป็นไปได้อยากให้ติดตัวของฟิล์มกันรอยข้างนอกด้วย เพราะว่ากระจกมันบานใหญ่มาก ถามว่าบานหน้าควรติดไหมมันมีใบปัดน้ำฝนเลยไม่ควรติด แต่ตัวเนี้ยควรติดไว้นะ ติดตัวไอซ์ก็ได้ครับของอาร์ติกก็ถือจะจะ work อีกตัวหนึ่งเลย ผมมองว่าจบภายในตัวไปเลยเนาะดีมาก งานดีมาก รถสวยมากๆ เออลืมพะลืมให้ดูข้างในขอโทษมาดูสักนิดหนึ่งเนาะนี่ข้างในใสมากๆ แล้วก็สะอาดตามากๆครับ ภายในของรถคันนี้ก็ดูเหมือนรถยุโรปเลย จบงานได้เลยครับ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่งานดีมากครับ ตอบโจทย์ทุกมุมมองแล้วเราก็ได้โอกาสดีๆ ลูกค้าให้โอกาสจริงๆนะ คันนี้เราก็จบงานได้เลย สวยมากๆ ตื่นเต้นมากๆ ที่ได้ติดงานแบบนี้ ขอบคุณครับ